แบบฝึกหัด 1.1 นะคะจำนวนนับไม่เกิน 10,000 นะคะ ข้อที่ 1 เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันนะคะ รูปนี้เป็น 1,000 2,000 นะคะ แล้วก็ 10 20 30 40 50 60 นะคะ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็จะได้เป็น 2,069 นะคะ ตัวเลขไทยก็จะเป็น 2,069 นะคะ ตัวหนังสือก็จะเป็น 2,069 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 1,000 1 2 3 4 5 6 7 8 1,800 แล้วก็ 30 นะคะ 1,830 1,830 แล้วก็ 1,830 ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 1,000 2,000 1 2 3 4 5 6 7 8 800 1 2 3 4 5 6 7 70 นะคะ แล้วก็ 1 2 3 4 5 ก็จะได้เท่ากับ 2,875 นะคะ 2,875 นะคะ 2,875 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 1 2 3 4 5 5,000 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 5,008 นะคะ ก็จะได้ 5,008 นะคะ 5,008 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ระบายสีลูกคิดแสดงจำนวนเดียวกัน และเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ตรงนี้เป็น 1,000 นะคะ เพราะนั้นเราก็ระบายตรงนี้ 1 อันนะคะ ต่อไปหลักร้อยจะเป็น 2 นะคะ เพราะนั้นเราก็ระบาย 2 อันนะคะ ต่อไป 10 จะมีอยู่ 3 นะคะ เราก็ระบาย 3 อันนะคะ ตามนี้นะคะ เราก็จะได้ 1,230 นะคะ แล้วก็ 0 หน่วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ จากรูปนะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 3,000 นะคะ แล้วก็ระบาย 3 อันนะคะ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ เราก็จะได้ 3,000 นะคะ ต่อไปหลักร้อยก็จะมี 1 2 ก็จะระบาย 2 อันนะคะ แบบนี้เราก็จะได้ 200 นะคะ แล้วก็ 0 10 0 หน่วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ หลักพันมี 2 นะคะ ก็ระบาย 2 อัน แบบนี้นะคะ แล้วก็ 2,000 นะคะ หลักร้อยมี 1 2 3 4 5 มี 5 นะคะ แล้วก็ระบาย 5 อันนะคะ 1 นะคะ 2 นะคะ 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ 500 นะคะ ต่อไปหลัก 10 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ระบาย 6 อันนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ 60 นะคะ แล้วก็หลักหน่วยมี 1 2 3 แล้วก็ระบาย 3 อัน 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ ก็จะเป็น 3 หน่วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ หลักพันนะคะ 1 2 3 4 4,000 นะคะ แล้วก็ระบาย 4 อันนะคะ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะ เป็น 4,000 นะคะ แล้วก็หลักร้อยไม่มีนะคะ ก็จะเป็น 0 นะคะ แล้วก็หลัก 10 1 2 แล้วก็ระบาย 2 อันนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ 2 10 แล้วก็ 0 หน่วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ เราก็จะได้ 1,000 นะคะ ระบาย 1 อัน 1,000 แล้วก็หลักร้อย 1 2 3 4 5 แล้วก็ระบาย 5 อันนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ 500 นะคะ หลัก 10 เป็น 0 นะคะ แล้วก็หลักหน่วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ระบาย 9 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ ก็จะได้ 9 หน่วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ ข้อที่ 1 ก็จะเป็นหลักพันจะมีอยู่ 4 หลักร้อยมี 3 หลัก 10 มี 1 แล้วก็หลักหน่วยมี 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 นะคะ ก็จะเป็น 4,318 นะคะ 4,318 นะคะ 4,318 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ หลักพันมี 1 2 3 4 5 6 6 นะคะ หลักร้อยมี 0 หลัก 10 มี 2 แล้วก็หลักหน่วยมี 3 นะคะ ก็จะเป็น 6,023 นะคะ 6,023 นะคะ 6,023 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ หลักพันมี 3 หลักร้อยมี 1 2 3 4 5 6 มี 6 หลัก 10 มี 0 หลักหน่วยมี 0 นะคะ เพราะนั้นก็จะเป็น 3,600 นะคะ 3,600 นะคะ 3,600 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ หลักพัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 นะคะ หลักร้อย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 นะคะ หลัก 10 0 หลักหน่วย 1 นะคะ ก็จะเป็น 9,801 นะคะ 9,801 นะคะ 9,801 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ หลักพัน 2 หลักร้อย 1 2 3 4 5 6 6 หลัก 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 หลักหน่วย 3 นะคะ ก็จะเป็น 2,693 2,693 นะคะ 2,693 นะคะ